เป็นลิเกดัง
มาเที่ยวงานวัดป่าเลไลครับ
โดยเฉพาะแล้วนะ
วันนี้ครับวันที่ 16 เมษายน
นักแสดงที่มีชื่อเสียง
67
ทำชื่อเสียงให้กับคณะนะ เป็นขวัญใจ
อยู่ในงานครับได้ดูบรรยากาศของงาน
นะของ ผู้ชม
วัดป่าเรไร
นะครับนะชื่นใจ ก็ขออนุญาตนะ เขาเรียกว่าภาษา
นี่ร้านค้าใหญ่โตเลย
สวนสนุกเรียกว่าดำรงเนาะ
ลำดงลำดง
ถ้าประชาสัมพันธ์ผิดก็ขออภัยด้วยเนอะชื่นใจนะเพราะว่าก่อนงานนี้ นะ
คนเยอะ
ญาติ
หาของกินก่อน
สองพี่น้อง เขาบอกว่า
ถ้าไปทางไหนของกินอ่ะ
เวลามาแสดงดำรงมาแสดงที่วัด
โซนนู้นโซนนู้นโซนนู้น
จะต้องหาดูฟังเพลงของทางยูทูบนะ ฉะนั้นเขาจึงรู้ว่าวันที่ 16ลิเกของศรราม จะมาแสดงที่วัดป่าเลไล เราจึงเห็นพี่น้องประชาชน
ลองกินตั้งแตกนะ
นะ มากันเยอะนะ
ฮะ
โดยการเดินทางก็ต้องอาศัยยานพาหนะ
ตังแตกตังแตก ตังไม่มีนะ
คือรถยนต์นะเป็นส่วนใหญ่
แล้วตังแตกอะไรแบบนั้นนะ
นะครับนะเพราะปัจจุบันนี้ นะรถประจำทางไม่มีแล้วพี่น้องนะรถประจำทางมีแต่ภาคกลางวัน
นี่ 25 บาท ซื้อไปกินไหม
ภาคกลางคืนไม่มีถ้าภาคกลางคืนแล้วต้องเป็นรถส่วนตัว จะเป็นรถปิกอัพเป็นรถเก๋ง
เอาไหม
หรือบางครอบครัวเป็นรถตู้นะ มากันเป็นหมู่เป็นคณะ
ของกินเยอะแยะเลย
ก็ขอ อนุโมทนาบุญขอขอบคุณ
ในร้านของไอ้วัดอานวัดอยู่ไหน
นะชื่นใจ ที่พี่น้องนั้นนะ
ร้านค้าของวัดอ่ะ
มีความ นะระลึกนึกถึง
นู่น ผัดไทย
พิธีกรรมหรือ นะประเพณีดั้งเดิม นั่นคือประเพณีสงกรานต์ นะประเพณีสงกรานต์ มันมีมาช้านานแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานู้นแต่พี่น้องนะ
นี่
ตามประวัติ
สนามใจกระดมโบราณ
ที่เราได้ศึกษากันมานะในตำรับตำรา
แต่ว่า มันต้องสแกนอ่ะมีตังสแกนก่อน
บางคนก็จะเข้าใจถึงประเพณีสงกรานต์นะครับ
นี่ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโออยู่
โบราณถือว่าสงกรานต์ เป็นการขึ้นปีใหม่แบบไทยๆนะ
อ่ะหมดแล้ว
แล้วมาเปลี่ยนแปลงเมื่อตะกี้ท่านอาจารย์หมอสมคิด
หมดแล้วหมดแล้ว
นะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ผู้ประชาสัมพันธ์ก่อนหน้าผมบอกว่าการเปลี่ยน
ขี้เกียจรอ
นะ จาก ปีใหม่ของไทยเรา มาเป็นสากลโลกนะเมื่อสมัยนะจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกนะ ท่านเก่งท่านสามารถจำพศได้นะ ผมเองก็เคยศึกษาแต่จำไม่ได้นะ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์หมอสมคิด นะที่นำของดีๆนะเอามาเผยแพร่ให้ลูกหลาน เราชาวพุทธนะได้รับทราบถึงประเพณีนะครับ
น่ากินจัง นี่น่ากิน นี่อะไรอ่ะ
กราบขอบคุณเชิญนะพี่น้อง ยังมีศรัทธา
กระดม
สร้างกุศลกันมีโอกาสยังมีโอกาส
กล่องเท่าไหร่
ขอพรหลวงพ่อ
เอาสักกล่อง
นะโตทองคำในพิธีกรรมนะส่งน้ำนะด้วยนะครับน้ำอบน้ำปรุง
จะเอานี่หรือเอานี่ นี่ดีกว่า โอ้ ยขายดีไหมขายดีไหม ขายดีไหม
จากน้ำอบไทยนะ
ห้านกี่วันนะ ห้านกี่วันนะ
ก็ขอเชิญครับเชิญนะ
ตอนนี้คืนที่เท่าไหร่
น้ำอบไทยนี้นะ เป็นของโบราณ
คืนที่5แล้ว
นะ
เหลืออีก5คืนครับ
ของแข่งกันในประเพณีสงกรานต์ เราก็จะนิยม นำน้ำอบไทยนี้เพราะมัน
โอ้นี่ขนม
มีดอกมะลินะ
แปดริ้ว
ลอยมาแล้วมีน้ำอบไทยนี้ผสมมาเพื่อ
กินขนมจาก
นะขอพร รดน้ำขอพรญาติผู้ใหญ่
ขนมจากโบราณเลย
ที่เราเคารพบูชาเขาเรียกว่าประเพณีรดน้ำดำหัว รดน้ำดำหัวบางท่าน ได้ประกอบสัมมาอาชีพต่างถิ่นต่างที่
เอาว่า
เมื่อถึงเวลา
ขนมจากเอาว่า
เทศกาลสงกรานต์ จะมาสู่
ไปหาร้านข้าว
การเคหสถานเรือนเหย้า นะมาขอพรจากบรรพบุรุษนะ จาก
โอ้
บิดามารดาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา
เชิญข้าวได้
สัมมาอาชีพพอ
ร้านแม่ประกอบ
นะก็ต้นกันมานะ
กล่องเท่าไหร่หนู อันนี้อะไรอ่ะ
ดูก็ยังนะ
อันนี้อ่ะ โอ้ของกินหลากหลาย
รดน้ำดำหัว
ไม่เอาอ่ะ
เป็นประเพณีตั้งแต่โบราณ เราท่านทั้งหลาย ทางครอบครัวก็ยังถือเป็นประเพณี
คนเยอะๆเลยนะคนเยอะแยะเลยดูโอ้ยงาน
เพื่อ
อ่านวัดป่าเลไล
ในสากล
มัน นี่ร้าน
ในโลกเขาก็จะถือเอา
ค้าร้านค้าร้านค้า ตกลงนี่งานสงกรานต์เหรอ
การเดือนธันวา
งานอะไรอ่ะ
วันที่31ธันวาของทุกปี เป็นปีส่งท้ายปีเก่า
หลวง งานอะไรนะ
วันที่1 มกราคมของชาว
งานเดือนหน้างานหลวงพ่อ
ปีนะ ขึ้นปี
อ๋อ
เขาเรียกว่าสากลโลก
อ๋อโอเคงานวัดบวกงานสงกรานต์ครับ
ถือเอาว่าสงกรานต์
อ๋อ โอเคนะยัง
สงกรานต์เป็นประเพณีปีใหม่นะ ก็ขอกล่าวไว้เพื่อความเคารพ